น้องชาวยูทูบ ตอนนี้กำลังไลฟ์สดทำพิธีสวดชัยมงคลคาถาตอนเช้านะครับ บุญผะเหวดเทศมหาชาติ วัดศรีสง่า บ้านท่าศรีชมชื่น ตำบลหนองหัวช้าง อำเภอพันเจริญ จังหวัดบึงกาฬนะครับ รับความเป็นสิริมงคลด้วยกันทั่วนะครับ พี่น้องชาวยูทูบ
Mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto
suyiṭṭhaṃ brahmacārisu.
Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. เอายกพาข้าวมาเด้อ
เอาพาข้าวมา ซอยกันมา ลำเลียงมา เอา พระ ไปพระกับท่านนี้ลงไปโบกอีก
อ้าว แม่ครัวเฮาอะ ลุกละไป ลุกได้อยู่บ่ เอาลำวงไปสามรอบเมื่อคืน
มันกรุบ
<laughs> แม่ยายแดงเอาว่าสั่น เฮ้ย เห็นแม่ยายแดงฟ้อนแต่ว่าเข้าใจสิ โอ้ย คือสิม่วนเนาะ ซั่นเนาะ สะอ่อนอยู่ยังว่า ผู้ใดบ่ม่วนน่ะฟ้าวไปหาหมอเด้อ มื้อนี้อันเลขาหลวงพ่อเจ้าคุณสิมาฉันเพลนำเด้อ เลขาเสกสิมาฉันเพลนำ แม่ออกแม่ตนแม่ครัวเฮาเตรียมเด้อ มีหยังแน่น้อเพล ย่างซี้น จุแจ่วแซ่บๆ โอ้ย อย่าว่าป่นปลา
อย่าว่าป่นปลาเถาะ
คันป่นปลาก็หลวงปู่กาได้อยู่ ย่างซี้น สาธุ ลูกเด้อ แม่ครัว โอ้ย สะอ่อนยังว่า นั่งเบิ่งอยู่หั่น จนฮอด 5 ทุ่ม นี่แดงเอาขึ้นทุกรอบ เฮ้ย ลูกได้บ่หลวงพ่อ บ่ ได้อยู่ซั่น ม่วนได้เหรอเนาะ ผู้ใดตู้ ผู้ สองอีกบ่ วางโลดผู้ใหญ่ บ่เห็นแต่ผู้ใหญ่โลดนะ ขึ้นฟ้อนขึ้น ผู้ใหญ่หน้าเอาว่าซั่น ตั้งยาง ตั้งยาง
ผู้ใหญ่หน้ายังบ่ทันฟื้นอยู่
บ่แม่นงานต่างเว้ย
ทำดีเด้อ น้ำเด้อ
น้ำข้าวปุ้นมานี่
จับเท่าไหร่
ดี ดี เออ มื้ออื่นกันหลอนเก็บดูกพราหมณ์มื้ออื่น
เก็บหลอนเก็บดูกพราหมณ์ พราหมณ์ชูชก ขอบคุณจ้าลูกสาวนกเอี้ยงมงพระเลย อันนี้พามาบุญแต่เช้านะครับ เจ๊ตุ่มด้วยนะครับ อันนี้ไล่ถ่ายทอดสดบุญงานบุญผะเหวดเทศมหาชาติวัดท่าศรีชมชื่น ตำบลหนองหัวช้างอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬครับ 1 2 3นี่วันที่พระสมชายมาช่วย4
เอ้า
วันนะครับ
แม่หวานยังอยู่หันอยู่วะ
ช่วยครูบาอาจารย์ครับ
บอกว่าเห็นแม่หวานขึ้นขึ้น ค่ะว่าเหมารอบให้ในเด้
เบิดแล้วบ่
เอาตั้งจิตตั้งใจถวายทาน
มา รับอันนี้เลยเด้ นะโมพบกันเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุทินัง
สัมมา สุทินัง
วัตติเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสาวะ
อาสาวะ
ขยาวหะโหตุ
ยาวหังโหตุ
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
การให้ของ
การให้ของ
ขอจงให้สำเร
ขอจงสำเร็จ
็จ อาสาวะไข
อาสวะไข
สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องดองสันดาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโยโหตุ
ทานังเม
ทานังเม
ปาริสุทธัง
ปาริสุทธัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปารมังสุขัง
ปรมังสุขัง
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจุโยโหตุ
อิมาน
อิมานิ
ิ มะยังพันเต
มะยังพันเต
มัตตกะภัตตานิ
มัทธกะภัตตานิ
อัฏฐปริขา
อัฏฐบริขา
ลวัตถุนี้ มัตถุบุพภา
วัตถุภา
ปาสาทัง
ปาสะทัง
สัปปริวาร
สัปัปริวารัง
ง สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
สีลวันตัสสะ
สีรวันตัสสะ
โอโนสยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สีลวันโต
สีรวันโต
สัปปริวาราน
สัปปิริวารานิ
ปฏิคันหาต
ปฏิคันหาโต
ุ อัมหากันเกวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิต
มาตาปิตุ
ุ อาทีนันจา
อาทินันจะ
ยาตกานันจา
ยาตกานันจะ
กาลกตานัง
การกตานัง
ทีคารตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
ข้าแต่
ข้าแต่
ท่านผู้เจริญ
ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มัตตกา
มัทกะ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมอัฐะ
พร้อมอัฐะ
บริขาร
บริขาร
ปราสาทผึ้ง กับทั้งของที่เป็นบริวาร
กับทั้งของเป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่ท่านผู้มีศีล
ขอท่านผู้มีศีล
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 จงร
จังรับ
บ มัตตกะ
มัตตกะ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมอัฐะ
พร้อมอัฐะ
บริขาร
บริขาร
ปราสาทผึ้ง กับทั้งของที่เป็นบริวาร
ทั้งของเป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ได้น้อมนำมา
ที่ได้น้อมนำมา
เพื่อให้เป็นประโยชน์
เพื่อให้เป็นประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
มีมารดาบิดา
มีมารดาบิดา
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรธิดา
บุตรธิดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
และญาติสนิทมิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ศัตรูหมู่มาร
ศัตรูหมู่มาร
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
แม่นางธรณี
แม่พระนางธรณี
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์
ผู้ตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้ามีสุข
ถ้ามีสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้มีสุขยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
มี สวัสดีครับพี่รันนะจ๊ะ
ด้วยอำนาจคุณพระพุทธเจ้าพระธรรม
คุณกับน้อง
พระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ บารมีธรรม บารมีญาณ ผลแห่งทาน สัญญาณแห่งบุญ จงบังเกิดเป็นข้าวน้ำอาหาร ยวดยานพาหนะที่อยู่อาศัย ปัจจัยเครื่องนุ่งห่ม จงบังเกิดมีแก่ดวงจิตดวงวิญญาณ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วสู่ปรโลกเบื้องหน้า ซึ่งมีนามว่าพระอธิการทิพย์ อินทวังโส ผู้เป็นเจ้าวัดเจ้าวา ผู้เป็นสมภารเจ้าวัดศรีสง่าในอดีตกาล พร้อมทั้งดวงจิตดวงวิญญาณผู้ที่ล่วงลับไปแล้วสู่ปรโลกเบื้องหน้า ซึ่งมีนามว่าคุณตาคำ คุณยายแปง นาไซ
เดี๋ยวผมใส่ไปให้ ทุกคนนะครับเดี๋ยวจะเอาไปแจกออกตอนลงจากไลฟ์สดนะครับ
ทิมังสีพร้อมจันเพนนาไซพร้อมคานาไซสมบูรณ์นาไซ นายวันลบนาไซนางสมพรมังสีนางละเอียดมังสีนางลุ่งทิพย์อุปคุณนายธีระมังสีนายนาวินมังสีนายธานินมังสีนายวสันต์มังสีนายศรีมังสีนางสาวกมูลมังสีนายชายมังสีนางนวลมังสีพร้อมเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์สตายมาหับส่วนบุญกุศลหากยังบ่ฮู้บ่เห็นขอเกเทพพดาฟ้าดินผู้อยู่16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลพญายมราชผู้เป็นเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาแม่ธรณีผู้ค้ำน้ำให้กินผู้ค้ำดินให้อยู่นำข่าวบุญข่าวกุศลในข่าวครั้งนี้ไปหอดไปถึงดวงจิตดวงวิญญาณที่ ผู้ข้าได้กล่าวแล้วข้างต้นนั้นให้มาหับส่วนบุญกุศลหับแล้วบริโภคแล้วอนุโมทนาแล้วเกิดดีถึงสุขตามส่วนยถากรรมของตนของตนผ่านทุกทุกข์คอยพ้นจากทุกข์ถ้ามีสุขให้มีสุขยิ่งขึ้นไป อนิจจาวตสังขาราอุปาทวะยธัมมิโน อุปชิตวา เตสังอุปสโมสุโข
ขอบคุณนะครับลูกสาวน้องเอียงมง
สัพเพสตามรันติจามริงสุจามริสเล
ให้อยู่ดีมีสุขได้รับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อลูกสาวน้องเอียงมง
ตาเทวหังมริสามิ นาทิ เมเอทาสังสโยอะจิรังวัตยังกายโยปัทวิง สุโธเปตวิญญาโนนิรัทังวะกลิงคะลังยะถาวริวหาปุราปริปุเรติ สา คลังเอวะเม วะอิโตทินังเปตนังอุปกปปติ จิตังปฏิตังตุมัง ขิปะเมวะส มิจันตุสพเพปุเรนตุ สังกัปปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโย วิวัชชันตุสัพพะโร วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิว
เดี๋ยวพอลง ไลฟ์สดจะเอา
ทนา
ปลาแก้วให้ทุกคนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ
นิ จังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังทัสสิเมอากาสิเมอติมิตาสกาจเมเปตนังทักขินังราชาปุเพกตามนุสลังนาหิลุนัง Yāvañca paridevanā na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati.
Ñātidhammo ca ayaṃ
nidassito petāna pūjā ca katā uḷārā balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Tassa puññakiriyānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā
nibbhayā
sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ
puññasampadaṃ
sabbe devānumodantu. Sevāmi. Neva davāya na madāya na maṇḍanāya
na vibhūsanāya
yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca
vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca
vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā
sabbe
te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako vaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā
cupaddavā
anekā antarāyāpi vinassantu ca โสเถภะขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนวาสาจายุจะเทวสิทธิภวัคคันตุสัพพเทว ตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิ ภาวันตุเต สาธุ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
ได้ไหม ไฟแห้งจ้อย โอ้ไฟแห้งสั้นทั้งนั้น คือแมวนี่ไว้ไก่
ยังล่ะ
เต้าที่ไหน
เอา
ไก่แท้
ไก่แท้ <laughs> พุ่นหมูมันตั้งอยู่พุ่น เออหมูตั้งอยู่พุ่น ขออนุญาตทุกท่านนะครับพ่อสมชายคุณสีชาแนลไลฟ์สด YouTube อยู่นะครับ พ่อสมชายคุณสีชาแนลนะครับยูทูบเบอร์ สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ ขอบคุณนะครับ จะขอลงไลฟ์แล้วครับ ขอบคุณลูกสาวนกเอี้ยงมงนะครับ นกเอี้ยงมงนะครับ วิเชียรนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาให้กำลังใจ มาลัยน้ำใจนะครับ ลูกสาวนกเอี้ยงมงนะครับ ขอบคุณนะครับพี่นานครนะครับ ขอบคุณพี่นานครนะครับ ขอบคุณ FC มินตาและเจ๊ตุ่มรวยๆนะครับ สาวนกเอี้ยงนะครับ มาเติมพวงมาลัยให้หลวงพ่อนะครับ แล้วก็พี่รันนะจ๊ะ ขอบคุณนะครับ พี่รันนะครับ หนาวไหมครับ อยู่ญี่ปุ่นครับ หนาวไหมครับ อยู่ญี่ปุ่นพี่รัน ขอบคุณนะครับ เคยบนคนนครพนมครับ สำหรับไลฟ์นี้ก็จะขอลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ แล้ววันนี้จะมีเทศน์ ถามสมมาตรนะครับ อาจจะไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่จะไลฟ์อีกครั้งหนึ่ง ก็ช่วงนี้ไปตามงานบุญครับ บุญพระเวส บุญพระเวสสันดรครับ พระเวส บุญพระเวสครับ บุญพระเวสเทศมหาชาตินะครับ ช่วงนี้เอางานบุญครับ ก็ช่วงนี้ช่วงเอาบุญนะครับ พี่น้อง ถ้าไลฟ์ไปนั่นบ่อยๆ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ บ๊ายบาย ยกมือ พี่นานคร ยกมือได้เลยนะครับ ยกมือไปสีชมพูได้เลยครับ ให้อยู่ดีมีสุขทุกคนนะ พรในปีประเสริฐประเลิศ ก็สมความมุ่งหมายเพื่อนๆชาว YouTube ทำช่องขอให้ปังๆนะครับ พบกันไลฟ์ต่อไปนี้อาจจะมีหลายไลฟ์สดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ครับ ถ้าไลฟ์ไลฟ์ทีๆนะครับ โอเคไลฟ์งานบุญครับตอนนี้กำลังไปงานบุญครับ บุญผะเหวดครับ เดือน 4บุญผะเหวดเทศมหาชาตินะครับ สำหรับไลฟ์นี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเลยครับ